ปลาขยงนะครับเทินไปเลย มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ตกได้วันนี้ เนี่ยตกได้ทั้งนั้นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำกับข้าว กินกันนะครับ หลังจากเราสองคนนะครับ ผมกับเพื่อนสุข ไปเหนื่อยมาทั้งวันนะครับ ไปตกปลานะครับ วันนี้เราก็จะมาทำกับข้าว จากปลาที่เราตกได้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นปลากระมังปลาตะเพียน นี่ไม่รู้เรียกปลาอะไรฮะ ส่วนหนึ่งเราเอาไปทำแล้วนะครับ นี่ก็เป็นปลาขยงนะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำกับข้าวเหมือนกัน มีหลายเมนูนะครับ นี่นะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับ ที่เราสับไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำไปลาบนะฮะที่เหลือนะครับ เราจะผัด นะผัดกะเพรานะครับ ตอนนี้เราก็ เตรียมเครื่องไว้แล้วนะครับสำหรับลาบนะครับ หอมซอยมะนาว หอมนะครับ หอมแล้วก็ผักชีนะครับ ส่วนนี้นะครับ อันนี้เราก็โขลกไว้เรียบร้อยแล้วเป็นกระเทียมนะครับโขลกรวมกับตะไคร้นะครับ ผมนะครับ ผมมีสปอนเซอร์นะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะสปอนเซอร์เข้าเยอะนะครับ อย่างวันนี้นะครับก็เข้ามาขวดนะครับ <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นนะครับ ตกปลามาเหนื่อยนะครับ เสียเหงื่อก็เลยซื้อมากินนะฮะ
ว้าว
นี่กับลูกโดดนะครับพริกขี้หนูสดๆจากสวนเพื่อนสุขนะครับ นี่แก้มด้วย ดูดิอะไรเนี่ย
โอ้โห เนี่ย
ใบอะไรนะใบ
สะเดาสะเดา
สะเดาสะเดาสะเดา
สะเดาหวาน สะเดามัน
วันนี้ลุยกันสองคนนะครับ เดี๋ยวมีกับข้าวหลายอย่างนะครับวันนี้ ช่วงนี้ก็ตกปลายังไม่ได้กินเลยนะผลไม้นี่ก็มะละกอฮอลแลนด์ที่สวนเพื่อนสุขเหมือนกัน อ่ะป้อนจ้าที่รัก
กินไปก่อนเลย <laughs> กินไปก่อนกินไปแล้วหวานหวานไหม
เอ้ย
เป็นไงเป็นไง โอ้โห
หวานมากครับ
โคตรหวานเลย
ไปน้ำเดือดแล้ว
โอ้ไฟก็แดงจ้าเลยครับน้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับก็จะ
ลวกปลานะครับ
อ๋อจะลวกปลาก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปลาบปลาจะได้สุกๆนะฮะ เราจะกินลาบดิบ
ใช้เตาถ่านเนาะวันนี้
เตาถ่านเตาถ่าน
ไม่ได้ใช้เตาแก๊สเตาแก๊สก็มีครับ แต่ก็แบบบ้านๆหน่อย
เราก็จะลวกเตรียมไว้ก่อนนะครับ
วิถี
เดี๋ยวถ้าเกิด ปลาลวกสุกแล้วก็จะใส่จานพักไว้เดี๋ยวก็จะทำกับข้าวอันอื่นก่อนแล้วลาบไว้ทำที่หลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเซ็งแล้วทำก่อน ลวกอีกไหม
สุกไหมครับ สุกยัง
สุกแล้วสุกแล้วเอาลวกอีกไหม
โอ้ดูขาวโพะเลย
อันนี้เพราะว่ากะเพราเดี๋ยวมันมีผักเครื่องเคียง อันไหนก็ได้นะ
สุกนะครับอือฮึ
ปลาที่เราลวกไว้ก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกเอาไปพักไว้ก่อน
ใส่ถ้วยไว้ก่อนใส่ชามไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปราดทีหลัง ต่อไปก็เราจะผัดนะครับปลาขยง ใส่น้ำมันนะครับกระทะ ก็เป็นกระเทียมกับ ตะไคร้นะครับ ตำ หอมเชียวครับ เราจะลงไปผัดเลย ครับ เพราะนั้นกระเทียมตะไคร้นะครับต้องผัดให้นานๆหน่อยเพราะว่า โดยเฉพาะตะไคร้เนี่ยมีความเผ็ดมากนะฮะ น้ำล้างครกครับ
โอ้
มันจะอร่อยก็ตรงนี้แหละครับ
อ่ะ
ปลาขยงนะครับเทินไปเลย มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับตกได้วันนี้ เนี่ยตกได้ทั้งนั้นนะครับ
ใหญ่ขนาดไหนครับ
โอ้โห เนี่ยครับ2 นิ้วเลยนะเนี่ย
โอ้โห
อ่ะ
แล้วก็รอสักครู่
รอสักครู่
โอ้หอมยัง
เฮ้ยยังไม่เปิด
อุ้ย
นะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วย น้ำปลานะครับนิดหน่อย แล้วก็ รสดีนะครับ พอนะครับเดี๋ยวจะเค็มมากเพราะว่าตอนเราตำกระเทียมตะไคร้เราใส่ เกลือไปนิดหน่อยแล้วนะครับ ลองชิมก่อน
นี่ครับเป็นไง
โอเค หอมกระเทียมตะไคร้มากใส่ ตอนนี้ปลาขยงผัดกระเทียมตะไคร้ก็สุกแล้วนะครับ นี่ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โหเดี๋ยว ต้องยันไว้ก่อนไม่ใช่ไหลร่วงนะอดกินเลยนะกู
ที่ตั้งเนี่ยดีจังเลย โอ้โหนะครับน่ากินนะครับดูด้วยครับ
โอ้ถ้ามีข้าวคลุกเนี่ย ต่อไปแล้วก็จะ เมนูเสร็จหนึ่งอย่างแล้วนะครับต่อไปแล้วก็จะ ผัดกะเพราไอ้ผัดพริก ผัดเผ็ด ปลาตะเพียนล้างครกแป๊บหนึ่งล้างกระทะก่อน
ต่อด้วยเมนูอะไรครับ
เมนูต่อไปนะครับก็เป็น ปลาตะเพียนผัดเผ็ดนะครับ กระทะร้อนดิโอ้โหควันขึ้นนะพริกกระเทียมครับ พริกกระเทียมตำนะครับ
โอ้โห
โอ้โหฉุนมากครับฉุน ทีเด็ดคือน้ำล้างครก ต้องมีตลอด นะครับเนื้อปลามันจะสุกไวนะครับเพราะฉะนั้นพวกพริก กระชาย ใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยเราจะใส่พร้อมกันเลยนะครับ
โอ้โหหน้าจอเฮ้ยหน้ากล้องฝ้าหมดเลย
ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็
ด้วยน้ำปลาดี
น้ำปลา ผงนัว
นัวนิดหน่อย คนคนคน
ชิม
ชิมสักหน่อย
อุ้ย สุดยอด เริ่มสุกหมดแล้วนะครับ สุดท้ายเราจะ ด้วยใบกะเพรานะครับใบกะเพรานี่
ขั้นตอน
เราจะรูดแบบนี้เลยเด็ดมาสดๆนะครับยังไม่รูดเราจะรูดแบบนี้
ปลอดสารพิษ
รูดแบบนี้สดนะครับ
โอ้โห ครับครับอร่อยตรงนี้แหละครับ
โอ้โห สุดยอด ดูครับดูครับเป็นไง นะโอ้โหหอมฉุย นะครับกะเพราเราเอาแค่สลบสลบพอนะฮะทำไปเลยใส่จาน สุดยอด
ครับมันจะหอม จุดพีคก็อยู่ที่ ดอกกะเพรานะครับ
เมนูสุดท้ายนะครับก็ ลาบปลาตะเพียนนะครับนี่เป็นเนื้อปลาตะเพียนนะครับสับละเอียดแล้วก็ต้มสุกเลยนะครับ ใส่ไปเลย คั่วครับใส่ข้าวคั่ว ใส่หน่อย พริกป่นโอ้โหเดี๋ยวจะเผ็ดมาก อีกหน่อยพอพอพอ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ ใส่ประมาณนี้ก่อน ผมจะใส่ สูตรผมนะครับจะใส่ ซีอิ๊วขาวสักหน่อย ขาดไม่ได้นะครับผงนัวถ้าเป็นพวกลาบเนี่ยเราจะไปใส่อย่างอื่นแทนไม่ได้เลย พอแล้วก็ บีบมะนาวลงไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็ปรุงได้ที่แล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ หอมซอยที่เราซอยไว้นะครับแล้วก็หอมผักชี ใส่ไปเลยปัดไปเลย
ง่าย
ง่ายๆครับ
ๆคลุกเคล้า
ลูกทุ่งลูกทุ่งคลุกเคล้า
ให้เข้า
ให้เข้ากันนะครับ
เข้ากันหรือเท่ากัน
เข้ากันครับนะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็มาตักใส่จานนะครับ
แล้วก็ตัก ใส่จาน รอเสิร์ฟนะครับตอนนี้
รูดให้หมดรูดให้หมด
โอ้โห บัวบ้านทุ่งอย่างนี้นะครับ โอ้โหมีดูดนิ้วด้วยโอ้โหอร่อยมาก มี แตงถั่ว นะครับ
เรียงไปเลยครับ หน้าด้วย โหระพาครับ โอเคแล้วแค่นี้ ตอนนี้นะครับเราสองคนก็ ทำกับข้าวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับเวลากินกันแล้วไปลองชิมเลยลุง ลองชิมก่อน
เอาเลยเดี๋ยวผมชิม
อ่ะพูดหน่อย
โอ้โหเนี่ยแต่นี่เป็นปลาตะเพียนสับผัดตะเพราผัดกะเพรานะครับ
<laughs> จะผัดตะเภาอ่ะ
ผัดกะเพราฮะเนี่ยกะเพราแบบจากสวน ปลอดสารพิษนะครับกะเพราทั้งพริกเข้าไปนะครับเนี่ย
เป็นไง
มันเข้าถึงใจครับ หอมกินกะเพรา อร่อยครับอร่อย ครั้งแรกครับที่กินปลาเพียนผัดกะเพราก็ถือว่าสุดยอดครับ
อ่ะต่อไปผมจะชิมลาบนะครับจะชิมลาบ ลาบปลาตะเพียน แต่คำโตๆนะครับคำโตๆนะครับแต่แป๊บหนึ่งผมชอบลูกโดดนะฮะผมจะต้อง
ลูกโดดด้วยใช่ไหม โอ้
ลูกโดด
เป็นไงครับ โอ้โห กินจะห่อเลยเหรอ
กินลูกโดดครับเลยลูกโดด
เอ้ย
กินลูกโดด ครับเลยลูกโดด อร่อยจริงๆครับอร่อย ไม่น่าเชื่อว่าผมทำอร่อย เป็นปลาขยงผัดกระเทียมตะไคร้นะครับ เนื้อปลามันอร่อยอยู่นะครับแต่เรา ไม่ต้องเราชิมแค่ ตะไคร้กับกระเทียม เราจะกินกับข้าวนะครับ มันจะเค็มนิดๆนะครับ แล้วมันมีความหอมของกระเทียมกับตะไคร้ สุดมาก สุดมาก อย่าหาว่าผมโม้นะครับ ผมให้สุกชิมครับ
ปลา ขยงผัด อะไรนะเขาเรียกอะไร
ผัดกระเทียม
ขยงผัดตะเกียมนะครับผัดกระเทียม เป็นตัวๆนะครับ
กระเทียมตะไคร้ลองชิม
ตะไคร้นะครับผมจะชิมดู อร่อยมากรสชาติกลมกล่อม
นะและความหอมของ
กระเทียม
กระเทียมตะไคร้อ่ะ
แล้วก็ตะไคร้
เป็นแบบ
ข้าวดีมากครับนี่ข้าวสวยร้อนๆเนาะ
เคยกินไหม
สุดยอดเลยไม่เคยครับ
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเหมือนกันพอๆกับ ผัด ปลาตะเพียนตะเพียนสับละเอียดนะครับ สับละเอียดจน ก้าง ไม่มีนะครับ กินได้หมดทั้งตัว
เอาลุย
ใจจิตใจเอาลุยลุย